พักเบรกแล้วจ้า ไป ฝากไว้ก็ได้
ก็ผมเลยจะเป็นธุระเลย เอาพอมีของขลังตัว
ชุดเพิ่นแหม่วัยรุ่นหลายมื้อเนี่ย
มีของขลังตัว ใกล้หน่อย
วัยรุ่นคักบ่เคยเห็นใส่ชุดนี้เลย
เออนั่น ชายคนไข้แน่เนี่ยนั่นนั่นนั่น นั่น นั่น แต่
พี่แลมโบ้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ พี่แลมโบ้ <laughs> โอ้เต็มจอเลยจ้า
อยากให้รูปไปแล้วจ้ะ
เบิร์ ติดมันติดติดเหลืองหมดเลย
อยากให้รูปไปแล้วจ้ะ
อันนี้น้ำส้ม แพ็คเดียวเบิดจะมึงเข้า
ยี่สิบแล้วผู้ใดไทยกี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบแล้ว
จะได้ล่ะเขาให้พักสามนาที
กินไปเข้าอ่ะลูก
โอ้
ว่ากันเฮ็ดหยัง
เลยที่บ่ได้ใส่เปิดวง
กินกินยังกินชิ้นสิ
บ่รู้ยังไง ขอบใจจ้า
น้ำพักบิกนะครับเดี๋ยวเราบอโจมานะครับเมื่อกี้โอ้พยุทธ์ ก็เรียมนะครับผู้ มีประสบการณ์เยอะที่สุดนะครับใน วงหมอลำสาวน้อยเพลงเพลงกำลังแชร์ประสบการณ์ให้ น้องๆครับ รุ่นใหม่ ฟังกัน เป็นแรงบันดาลใจนะครับอยู่กับหมอลำอยู่จังใดเป็นว่าพ่อแหลมครึ่งชีวิต นะครับ
ขึ้นไปได้บ่เนี่ย
ได้อันนี้เป็นกองมีน้ำขึ้นไปเลย
เดี๋ยวก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปก่อนค่ะ
ไปเดี๋ยวขึ้นเลยมันเป็นกล่องอลูมิเนียม
ไม่ต้องไม่ต้องแสดงความเสียใจก็ได้ใส่ซองก็ได้
ใส่ซองหน้าสามพัน
ใส่ซองเขาไม่บ้านเขาไม่อยากเจอเรื่องเลย
อ่ะอ่ะ
แต่พอแหลมผมผมก็ไปติดใต้หลาย
สวัสดีครับ
มาไหมให้พี่นนท์ยูดักให้พี่นนท์ยูดักขึ้น จ้าเอ
กินไม่เข้าจะโดดลูกจะโดด
ใจเย็นนะลูกใจเย็น
เย็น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 
โอ้
เอาพระพยายามไปอยู่ที่สองเนี่ย
หมุนมานี่หมุนหมุน
เพิ่นมวนไหล โอ้เพิ่นมาเสียกไว้เตี๋ยแก่ทำไม แก่เสียกบ่ลูกหมุนบ่
เอาวงหนึ่ง
เบอร์
เอาแบบแรกแบบก็
แต่คีริตคีริตกับตื่นเต้นอยู่ไว้แห้งกันสิ
โอ้ยสลิงลงมาเลย
โอ้ยสลิง
เออ
เอาไปไหนโหนสลิงลงมาใช่โหนสลิงเลย
ที่หลามาอยู่สาวน้อยได้สองที่สองปีแล้วจ้า
<laughs> จีหนสลิงตั้งแต่ขึ้นลิฟต์เพิ่นก็ยังตื่นอยู่
ไปพี่หมอนจะพาไปโหนสลิงเหรอ
มากินข้าวกินปลา
ไม่ดีนะ
ปาดรักเสียแม่หน่อยมาใส่
มันตัวใหญ่เอามาให้พี่
เสื้อแม่หน่อยกี่ลูก
ตัวใหญ่ เขาส่งวินเทจไงพี่ เห็นไหมเนี่ย น้องเขียวเห็นไหมพี่ปอใส่น้องเขียว
เขียวอยู่ข้างหลังพี่โตกัน
เขียวใส่กางเกงเหมือนพี่ปอเลยเห็นไหม
บ่ต้องใส่กางเกงก็ได้คันใส่เสื้อตัวเนี้ย
แบบได้อีก
พี่กับหาแต่แนวไม่คือเบิ้งเนาะ
เออ
ไอ้ดอมคนนี้
ไปจับมือพี่ก้อย
แซวบอแซวน้องไปซื้อ แซวน้องใหญ่น้องพามาไปซื้อ
บอเสีย
โอ้ย
กลางบ้านเขาเป็นอย่างไร
บาสฤาษีกับม้ามือเนี่ยค่ะ ตาย
มาธรรมดา
นี่หอดฤาษี บ้านแม่กุ้งเตรียมพร้อม ปาด อาหารภาคเศร้าเบิดแล้วดิจ้า
เมื่อไรจ้าเปิดกับขายแล้วพ่วงกับขายแล้วจ้า อันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี
พอบ่ได้บ่ ว้า
นั่งเอกเขาเจ้าเนาะ
เอา คือซ้อมอันบทพระเอกไปแล้วจ้า
แม่กินลูกชิ้นจ้า
อันนี้มันรับหลายบทบาทอีหลี พี่เวอร์กันไหน
กินลูกชิ้นจ้า ลูกชิ้นด้วยจ้า
มา
เลี้ยงลูกชิ้นนะครับด้านหลังเลยครับสองเลยปรบมือให้ลูกชิ้นหน่อย
เย้
มากิน มากิน
เป็นสาวแก่
โอ้โห อีกแจกลูกชิ้น ครับทั้งสองวงเลยนะครับ
แม่กินหลายได้บ่
เหมาลูกชิ้นเลยครับนี่
แม่ อันนี้บอก
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม
จะพาบอกแม่ จะพาบอก
แล้วก็ในการประชุมมื้อนี้ประกอบไปด้วยทุกแผนกเด้อ
อ่ะคนละลูกละลูกนะครับ คนละลูกบ่
ประชุมนำกันเด้อ
นี่
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิมาหน่อยครับบอสโจกำลังเดินทางเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าห้องประชุมนะครับสักครู่นะครับ มื้อนี้ก็จะมี
โอ้ย
พอกินนะ
หลายหลายอย่างบอกสู่สู่ทีมงานเราฟังนะครับหลัง
พอแห้ง
ไปน้ำโย
จากได้เข้าประโยชน์มานะครับแต่ละคนนะครับมื้อนี้ถือว่ามานะครับถือว่าทุ่มสุดทุ่มแล้ว
โอ้โห อะไรแม่อะไรหยกนะแม่น่ะ
ลูกชิ้นหยก สโลแกนว่าไงนะ
กินทันทีขี้ทันใด
<laughs> ลูกชิ้นหยก
เห็นมะขามไหมมันจะมีตัวหนึ่งมะขามอ่ะ
อ่า
ตายไปแล้วล่าสุด นี่แหละเนื้อมะขาม
<laughs>
กินลูกสิ้นจ้า
ที่อย่างก่อน เออลูกชิ้นหยกบอนี่
น้องหญิงเลี้ยงนะครับ
เอาคนไม่ใครกินบอก
มาแม่มาแม่
มาเลยค่ะเข้ามาเลย
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
เพราะว่า
ฟังนี้แล้วจ้า
บุคลากรสาวน้อยเนี่ยต้องครบแปดนาทีก่อนถึงจะรับลูกชิ้นได้เป็นบ่ <laughs> บ่ครบแปดบ่ได้กินไง
ได้แล้วเหมือนกัน
น่ารักมากนะครับพี่น้องครับ ทู ป้า
ฝากโอนเงิน
โอนไปใส่ไปให้ผู้สาว
สาว
เบยสายปีเนี่ย เอายี่นี่โอนอย่างยากเลยผู้สาวเขาอยู่นี่
ตกใจเบิร์ด
เย้ ทั้งน้ำทั้งลูกชิ้นเลยครับพี่น้องครับ ครับขอให้น้องอิงและครอบครัวครับให้ เอฟ ซี ฮัก เอฟ ซี หอมนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ พี่น้องฮักหอมแบบนี้ตลอดไปเด้ออีหลาครับ ฮักแพงแบ่งปันพี่น้องครับ หญิงเลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้นทั้งวงนะครับ ฝากพี่น้องครับสามสิบเอ็ดนี้ครับมาให้กำลังใจนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับน้องอิงก็มารับเชิญ นะครับ ป้าด พี่น้องครับ
หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวมันกินน้ำยัง
หยิบได้เลยนะครับ
กินน้ำยังลูกชิ้นเข้ามาอยู่ในน้ำ ลูกชิ้นน้ำ
เลือกเลยค่ะทานน้ำนะคะเลือกเลยนะคะทานลูกชิ้นแล้วมันจะติดคอทานน้ำแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ
หมดแล้วหมดเลยใครมาทีหลังนะคะเชิญไปข้างหลังเลยค่ะมีสระอยู่นะคะไปกรอกเอาค่ะไปกรอกเอา
คันสุกหลาจื้อๆหลากะจิบ่ว่าดอกแต่ว่าเอานมมาตำลาลาคือเขียนแห้งแท้
เบ้ย คิดอยากใส่กรอกเข่าทวนๆเลยป่ะเนี่ย
บ่มีเหตุตำมันบ่ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอาแจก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  เป่าคักต่อพี่ปันบ่
แจกทั้งสองวงนะคะพี่น้องคะบ่ได้แยกเด้อค่ะ
อย่างทั้งสองวงเลยครับ เทน้ำลูกชิ้นเองความหมดนี้พี่น้องครับนี่เสิร์ฟเองเลยนะครับ ไม่เอาอิ่มแล้ว เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ